ใครเป็นแฟนคลับแก๊งอสรพิษมาเลยจ้ากันโตโน่ฤทธิ์ค่ะเมาส์มอยกันตลอดนะคะคือเมื่อวานนี้จะบอกว่าปิดจ็อบไม่ลงจริงๆแล้วก็กันโนฤทธิ์เนี่ยดีใจอ่ะแก๊งอสรพิษดังมากนะคะก็ผู้คนแบบว่ามีสัมภาษณ์รวมกัน3คนด้วยนะคะ เมาส์มอยกันนะคะคือปิดจ็อบไม่จบจริงๆคุณผู้ชมค่ะคือ3คนนี้มาเจอรวมกันนี่แบบโอ้โห สุดยอดเมาส์กันแบบว่าโลกแตกโลกเทือเรือนนะคะคือ10นาทีนี่คือพยายามตัดตอนแล้วนะคะอ๋อนะคะไม่งั้นนะก็เมากันต่อไปดังนั้นแฟนคลับพี่โน่พี่ฤทธิ์วันนี้จงเหนียวแน่นด้วยนะคะแล้วน้องกันก็มีค่ะรอบ2ค่ะเจอรอบแรกไม่พอเราก็ต้องละโมบโลภมากนิดนึงนะคะก็ สัมภาษณ์ต่อนะคะน้องกันนี่อันนี้เรื่องซิทคอมมากพี่ลูกน้องนะคะเมื่อวานน้องกันก็มีงานเยอะนะคะเจ็ดสีคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บก็ไปพักแล้วก็มีไปโปรโมทนะคะซิงเกิลใหม่1ในพันล้านเพราะว่าไม่มีเวลาไงหลังจากนั้นก็จะเป็นกองละครละแล้วก็นะคะเสร็จจากโปรโมทก็กลับมาเนี่ย A to Z ก็เจอพี่แฟนคลับเนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ดึกดื่นก็ยังรอกันอยู่นะคะค่ะพี่โน่พี่ฤทธิ์หมอฤทธิ์สัมภาษณ์พี่ฤทธิ์นิดเดียวเองอ่ะจริงๆอยากสัมภาษณ์พี่ฤทธิ์เยอะกว่านี้แต่แบบเกรงใจไงคือเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะเดี๋ยวเวลาจะไม่พอแล้วก็นี่
โอ้ยสามหนุ่ม
อยากดูละสิเก็บไว้ก่อนคือเรื่องของเรื่องอ่ะคือ
อยากดูอยากดู
มากเลยใส่เกงอย่างนี้
รวมตัวกันเพื่อการกุศล
ครับผม ก็นี่แหละครับคือตำนานนี่คือสารทหารเสือ
ไม่ใช่ วันนี้ พี่จะไปออกรบที่ไหนเนี่ย ไม่เขาทำทรงผมมาไงดูผมเขา
อ๋อท่านถือดาบไม่ใช่นะ
นี่ เขาเพิ่งตีบางระจันแตกมานะครับเนี่ย
ครับผมก็ถ้ามีวีรบุรุษอย่างเขาประเทศไทยเราไม่มีแผ่นดินอยู่ครับผม
ครับ พี่เรียกมาเลย
พี่เขาออกแบบมา
พี่เวลาเขาทำนี่ก็ทำหาผมบ้างก็ได้
เขาเรื่อง
ก็วันนี้พวกเราสามคนมาในงาน A to Z Love
A to Z Love Charity
เชื่อสิ
Charity
แปลว่าอย่าง
A to Z แปลว่า
No
A to Z
ครับ
ไปอีสาน
ครับ
A to Z แปลว่า A to Z Love แปลว่ารัก Charity แปลว่าการกุศล
ครับผม ครับ รวมมาเป็น
เป็น A to Z การกุศลด้วยความรัก
ครับผม บราโว
ใช่ก่อน
ครับครับครับผม
ครับ
ทีมเสื้อเหรอครับ
เขาจัดเสื้อมาให้เลยนะครับสีกันก่อนสีกันก่อน
ก็เป็นผู้ชายที่ดู cool
ครู
คือดูแบบเท่ดู smart
เยือกเย็น ครับผม
ถ้าภาษาบ้าน
สุขุมเป็นอาจารย์
ครูอ๋อครับผมครับครับใช่ใช่
ครูแปลว่าเย็น
ครับครูครูแปล
ครับผม
ครับผมคือดูแล้วสบายตาดูแล้วทั้งสบายตาและสบายใจน้องผมคนนี้
ว่าเกียรติ
ส่วนคนนี้ครับลูกกวาด เป็นแบบงานแบว
หวานแหวว หวานแหววเป็นเข้ากับลุคเขาเพราะว่า
ครับผมครับ
ผู้ชายความรัก
ลุคเขาจะ เป็นผู้ชายน่ารัก เป็นคนที่แบบว่าไม่เคย
ครับ ไม่เคยสู้รบกับใคร
ใช่แต่ไปเพิ่งไปบางระจันมา
ครับ
ไม่จะได้ขัดกับลูกไงคือแบบในความขัดแย้งต้องมีความรัก
เป็นคนที่ทำอะไรด้วยหัวใจ
ใช่
ส่วน
ครับผม
ใช่
สีม่วงนั่นคือ
สีม่วง
สีม่วงก็
เฮ้ยพี่อย่าเอียงตัวหนีดิช่วยกันด้วย
ไม่คือจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าจริงๆเราจะต้องได้ใส่สีม่วงด้วยกันหมดเป็น3คนแต่ว่าพอใส่ปุ๊บสีผิวผมกับกันมันไม่ได้แล้วฤทธิ์เขามีออร่าครับผมมีอะไรบางอย่างที่ใส่แล้วมันดูดีนะมันดูใช่
เลยให้ลิส
ก็เลยเป็นสีม่วง
มันดูโก้
มัน พี่
โก้ ฤทธิ์ก็เลย
จัง ครับ
ใส่สีม่วงครับผมแล้วก็ออกมาอย่างที่เห็นครับก็โอเค
โอเค ครับ
ครับผมคือมันดูรับไปหมดกับ
รับอะไร
รูปลักษณ์ไงคือมันดูแบบโอเคมันดูไปด้วยกันเข้าใจไหมไม่ว่าจะเป็นคิ้ว
อ๋อโอเค คิว
ดูคิ้วดูปกคอเสื้อ
มันดูสิเข้าคิวเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็น2ตัวนะครับ2ตัวอยู่ด้วยกันไม่นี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 ่คือมันเป็น2ตัวครับตัวอีกตัวนึงนั้นอุ้ยโอ้ไม่มีอันนี้เป็นกล้ามท้อง
อันนี้ไม่ใช่ กำทอง
ครับผมครับ
ซีแพค
ใช่ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่า
ตรงนี้ครับ
มาคราวนี้ก็คือมาการกุศลด้วยใช่ไหมคะเห็น
ครับ
ครับ
เสื้อนี่เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เลย
ใช่ก็คือเราตั้งใจที่จะ
ครับ
ตั้งใจจัดในเดือนแห่งความรักนะครับก็เลยเป็น Love Charity ขึ้นมานะครับก็เดือนนี้คือความรักเราอาจจะไม่ต้องรักกันระหว่างแฟนหรือว่ารักกันระหว่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวอาจจะแบบมอบความรักให้กับคนอื่นได้ด้วย
ครับ ครับ
ใช่
ครับ
อย่างเช่นน้องๆผู้ป่วยโรคหัวใจที่เขาต้องการความรักจากพวกเราอยู่
ครับผมครับ ครับเพราะว่ารายได้ที่ขายเสื้อเข็มกลัดแล้วก็โปสการ์ดเนี่ยเราจะไปทำอะไรครับ
ครับเข้ากระเป๋าพี่โตโน่ครับ ไม่ใช่จะไปช่วยเหลือ
เอาใหม่นะครับผมก็คือรายได้ที่เราขายเสื้อโปสการ์ดแล้วก็เข็มกลัดเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรครับกัน
ไปช่วยเหลือน้องๆที่เป็นโรคหัวใจครับผมครับผมกับมูลนิธิที่ ช่วยเหลือน้องๆที่เป็นโรคหัวใจ
ไปผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจให้กับ
ถูกต้อง
ครับผม
น้องๆ
ซึ่งปีที่แล้วนั้นเนี่ยได้ช่วยเหลือน้องๆที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยได้
20 คนนะ
20ถูกต้องครับ
20 คนนี่คือเยอะมากนะเพราะว่า1 คนต้องใช้ทุนสูงมาก
ใช่ใช่
ครับ
ครับผม
นะครับถ้าเกิดลิฟผ่าเองนะลิฟผ่าให้แล้ว
ครับ
โอ้โหลิ
จริงๆ ดูหน้าจริงจังไหมล่ะ
ถ้ากันเป็นโรคหัวใจ
พี่เป็นภูมิแพ้ที่ยังให้พี่กินพาราอยู่เลยให้พี่พูดเถอะ ตอนที่ภูมิแพ้พี่ขึ้นพี่โทรไปถามลิศบอกกินพาราไปก่อน เป็นโรคอะไรลิศก็ให้กินพารา ลิศยังจะมีหน้าไปตัดผ่าตัดหัวใจคนอื่นเขา
ไม่ใช่พี่เป็นภูมิ
ทำบุญเราทำบุญขายเสื้อเอาทุนเนี่ยไปช่วยน้องพอแล้วลิศยังไม่ต้องไปผ่าตัดใครเขาหรอก
เอาเลยให้จบ
จริงๆ
พี่เป็นภูมิแพ้พี่ไข้ขึ้นด้วยวันนั้น
ไม่มีพี่ไม่ได้ไข้ขึ้นผื่นพี่ขึ้นลิศให้พี่กินพารา
ไอ้ที่เข้าโรงพยาบาลนี้เพราะฤทธิ์หรือเปล่า
ผมก็คิดสงสัยอยู่ครับเนี่ย ครับผมครับ
ใช้กันอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดินแบบด้วยเนาะวันนั้นน่ะวันที่4ป่ะ
ครับ ครับผมใช่ใช่ก็จะมี
ครับ มีส่งกันเป็นตัวแทนไปเดินแบบครับผมเพราะว่า
ครับเพราะว่าเห็นกันเนี่ยก็เหมือนกับเห็นผมกับลิศ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะหอบ
ครับ มองข้างๆสิ
ผมจะหอบ
คิดว่าลิศมองข้างนั่น
เอาหัวใจทั้งสองคนนี้ไปด้วยวันเดินแบบ
ครับครับผมเอาใจพี่ไป ลิศพี่ไม่มีหัวใจแล้วอยู่ ขอบคุณมากกัน ครับผม ครับ
แต่ละคน
ครับ
แฟนคลับแก๊งนี้นะคะ
ครับ
โอ้นานๆทีกว่าจะรวม
ก็ฝากถึงแฟนคลับของเราทั้ง3คนนะครับทั้งกันทั้งพี่โน่ทั้งฤทธิ์นะฮะก็ขอบคุณมากๆที่คอยติดตามผลงานพวกเราคอยให้กำลังใจเรามาเสมอมาตลอด3ปีที่ผ่านมาแล้ว
ครับ
นะครับผมก็ยังไงก็
สามทหารเสือ
สามทหารเสือนี้ยังเต็มที่
ไอ้โขกหัวพี่ได้ไหมเนี่ย
พี่ยั้งปากไม่ทันจริงๆ
คือพวกเรา3คนก็ รักทุกคนรักพวกคุณทุกรักพวกคุณทุกคน
ครับ
นะครับเหมือนกันยังไงก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมกันบริจาคกับ charity ของเอดูซัตครั้งนี้
ครับ
มากๆครับผม
ครับ
ครับ
ถามอีกนิดหนึ่งได้ไหมไม่ได้เจอน้องฤทธิ์น้องฤทธิ์มาวันนี้เป็นไงคิดถึงน้องไหมคะ
เพิ่งเจอตอนปีใหม่ครับเพิ่งเจอตอนเขาดาว
เอายังไงเอาจริงๆเลยไหมครับ
ครับผม
ไม่กันกับลิฟเพิ่งไปเขาดาวกันมาที่
ภูเก็ต
ภูเก็ตแล้วก็ไปสุโขทัยมาด้วยกัน2 งานแต่พี่โตโน่
ครับ ผมไปอุดรนะครับไปเขาดาวที่อุดร
ไปคนละที่ก็เลยเพิ่งได้เจอกันวันนี้
ครับผม ครับผมก็ดีใจที่น้องผมก็ได้ยินมาว่าไปร่วมงานที่ภูเก็ตแล้วก็รักสามัคคีกันดีผมรู้สึกมีความสุขในตรงนี้นะครับครับผมเพราะว่าปกติ ครับ
ไม่ใช่
ครับผม ครับก็คือน้องผมสองคนไม่เคยทะเลาะกันเลยคือเขาผมอุ่นใจที่เห็นเขาโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วไม่มีมานอยกันทิ้งต้องปัญญาอ่อนกับเรื่องเล็กๆน้อยๆคือผมได้ยินน้องผมกันโทรมาหาผมลิศโทรมาหาผมเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟัง
อ๋อการโทรหาพี่ด้วยเหรอ
ครับผมรู้สึกมีความสุขแล้วก็อุ่นใจที่เขาสองคนรักแล้วก็สามัคคีกันตรงนี้ผมอุ่นใจแล้วครับผมพอใจแล้ว
พี่ว่าพี่พูดอย่างนี้เขาไม่เชื่อหรอกพี่
ถามว่ามันคือจุดประสงค์ของพี่ไหม
มันไม่ใช่คำถามพี่เขาเลยพี่เขาถามว่า
เอาเป็นว่า เอาพี่เขาถามว่าอะไร
รู้สึกยังไงคิดถึงฤทธิ์ไหมคิดถึงฤทธิ์ไหมเนี่ย
ก็บอกไปแล้วไง
คิดถึงไหม
ก็บอกพี่เขาไปว่า
ถามว่าฤทธิ์กับกันอะไรยังไงพี่
พี่อธิบายให้ฟังว่าที่ภูเก็ตเนี่ยกันกับฤทธิ์ไปด้วยกัน
ใช่มันคนละ
พี่เนี่ยไปอุดร
พี่คิดถึงฤทธิ์ไหมประเด็นเนี่ย
ฮะ
กันคิดถึงฤทธิ์ไหมพี่คิดถึงฤทธิ์ไหมเนี่ยประเด็น
เอา ก็คิดถึงก็คิดถึงอยู่แล้วก็คิดถึงก็แต่ถามว่าเจอฤทธิ์บ่อยไหม ก็ไม่ได้เจอมาก็ปีหนึ่งเพิ่งได้เจอกันเมื่อปีที่แล้วครับก็มาเพิ่งมาปีนี้แหละที่ได้มาเจอกันอีกทีหนึ่งก็
สาบาน
ใช่จริงๆเพิ่งได้มาเจอปีนี้จริง
ปีใหม่นี่
ก็
ๆ
ปีใหม่
ก็ใช่ไง
5 วันครับ
ก็ครับก็
ปีใหม่มา
ครับก็รู้สึกดีใจครับดีใจแล้วยิ่งเราได้ยินมาว่าที่ภูเก็ตน้องๆก็มีความสุขแล้วก็สนุกกันมากเราก็เลยรู้สึกสนุก
พี่เป็นอะไรกับภูเก็ตมากเลยโอ้ผมว่าวันหลังพี่ไปก็ไปเขาดาวด้วย
รู้ไหมเอ้าความตั้งใจของพี่ที่พูดเพราะอะไรรู้ไหมอยากให้คนรู้ว่าเวลาที่ฤทธิ์กับกันไปงานที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยมันสนุกคนดูก็มีความสุขงานจ้างก็เยอะ
แล้วที่พี่ไปอุดรใช่ไหม พี่ไปอุดรใช่ไหมเขาดาวที่เขาบ่นมาว่าไม่สนุกเลยเนี่ยที่เขาบ่น
เฮ้ยสนุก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 
สนุกสนุกสนุก
เขาไปก็สงสัยต้องไปดูภาพแล้วเนาะ
เขาไปกับวงใหม่เขาชื่อวงว่า
ยูดีทาวเนี่ยเต็มพึบคนเป็นหมื่น
ชื่อวงใหม่ว่า
The Dust
No and the Dust
เดี๋ยว
The Dust แปลว่า
ตัดตรงนี้ออกไปมันไม่ได้ทำให้วงผมดูดีขึ้นเลยในการที่น้องผมจะมาพูด ตัดออกไปตัดไปครับครับ ครับขอบคุณครับ
สาระอยู่ตรงไหน
ตัวเองถ่ายภาพเหมือนกอดกันเลยดิ
สัมภาษณ์เกือบชั่วโมง
พี่อ่ะพี่ออกนอกเรื่องเลย
พี่พูดเรื่องทหารเสือเบรกพี่ ทหารเสือ
โอ้ยบังคับ
ถูกป้ายด้วย
<laughs>
บ้านเลย ไทยบ้านแต่ว่าไทยบ้านชนบท
เอาละกัน
พี่จะย่อหรือให้ยืดเอาพี่ย่อ
อีกแล้วเย่
ครับผม ไม่เหนื่อยครับ สนุกดีครับผมก็ไปตั้งแต่เช้าแล้วก็มาที่นี่อีก
ค่ะเห็นบอกเดินสายเพลงด้วยอย่างนี้ค่ะ
ใช่เดินสายโปรโมทเพลงด้วยตามคลื่นวิทยุด้วยครับวันนี้
ค่ะก็เป็นไงบ้างคะเต็มอิ่มวันนี้จริงๆไม่ได้เจอแบบแก๊งสามคนนี้นานมาก
คือเพิ่งเจอฤทธิ์ตอนปีใหม่แต่ว่าไม่ได้เจอพี่โน่กับฤทธิ์เนี่ยรวมแก๊งกัน3คนเนี่ยมานานแล้วครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อประมาณช่วงคอนเสิร์ตฤทธิ์ที่ผ่านมามั้งถ้าจำไม่ผิดครับ
เมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ไม่พอใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นความคืนเครงไหมคะได้เจอกันแล้วก็
โห
จบไม่ลงจริงนะสัมภาษณ์สามคนนี้
เหนื่อยครับผมยืนฟังอยู่ผมยังเหนื่อยแทนครับแล้วก็ผมก็ <laughs> รู้สึกว่า เป็นอะไรที่แบบ
ว่าปกติให้เกิด
สนุกครับแล้วก็น่ารักมากๆเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน3คนแล้วก็เชื่อว่าทุกคนคงจะเข้าใจว่าบางทีเราเล่นอะไรไปมุกกันไปบางที
นี่มีความสุขมาก
ด่ากันบ้างอะไรบ้างก็อย่าถือสานะครับเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของพวกเราครับ
ที่เราเจอพี่โน่กัน นะครับเพราะว่า
ค่ะแต่จริงๆก็มีไม่ใช่มีแค่พี่ฤทธิ์พี่โน่ที่เป็นคู่จิ้นมีการฤทธิ์ด้วยนี่เนาะ
ใช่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 ก็มีครับ
เป็นไงบ้างบ้านนี้
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ไม่ว่าจะจิ้นใครไม่ว่าจะจิ้นใครก็ตามแต่ว่าเราขอบคุณที่ทุกคนก็รักกันแล้วก็รักฤทธิ์แล้วก็รักพี่โน่ครับ
ค่ะอนาคตอยากให้ฤทธิ์มาร่วม ซิทคอมไหมคะลูก
โอ้อยากมากครับอยากมากอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ร่วมกัน3คนเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบโหมันคงจะฮามากๆน่าจะมีพล็อตเรื่องอะไรที่สนุกสนานแล้วก็เข้ากับเรา3คนได้เยอะแยะมากมายเลยครับ
ผู้กำกับคงปวดหัวนะพี่ว่า
เหมือนจับปูใส่กระด้งครับ
ถึงพี่ลูกน้องต้องถามในเรื่องความสัมพันธ์กับจ๋าดูเหมือนจะเป็นฝั่งทางนี้แล้วว่าตอนเนี้ย
อ๋อ ยังเลยเขายังไม่บอกเลยว่าเป็นใครแต่ว่าก็เหมือนกับลุ้นๆกันอยู่ว่าเหมือนกับมันใช่หรือเปล่านะถามใจตัวเองกันไปกันมาว่าเฮ้ยตกลงแล้วเขาตกลงเขาคิดอะไรกับเราเขาคิดเราหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาไม่คิดมันก็คงจะเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือยังสับสนในชีวิตกันอยู่ครับยังไม่แบบปักใจแน่นอนว่ารักเขาหรือว่าชอบเขาไปเต็มหัวใจ
ก็ยังแย่งชิงกับพี่โน่อยู่
ยังแย่งชิงอยู่ยังแบบว่ากัดกันอยู่ครับยังไม่แบบญาติดีกันว่าไม่ยอมใครไม่ยอมว่าฉันยอมให้แกจีบตาจ๋านะหรือว่ายังไงไม่มีใครยอมใคร
ก็ยังมีแก๊งจิ้น จ๋ากับ
อ๋อยังมีอยู่ครับก็ยังมี
กันมันหนี
ครับการมันหมี่ก็ขอบคุณครับที่เห็นเรามาตั้งแต่สี่แผ่นดินเนาะแล้วก็ยังรักเราจนกระทั่งซิทคอมทุกวันนี้ก็ยังถ่ายอยู่แล้วก็ขอบคุณที่แบบเป็นแฟนคลับรักเราสองคนครับ
ต่อเนื่องกันไป
ครับผมใช่ครับ
ปีหน้ามีอะไรเพิ่มไหม
ก็คงจะมีฝากละครคู่กรรมจะ on air แล้วนะประมาณวันที่ 28 มกราคมนี้ครับฝากติดตามวันนัดด้วยนะครับผมในคู่กรรมครับ
รู้ละเมื่อวานตัวเองบอกผิดตัวเองบอกเป็นกุมภา
ใช่ไหม
ใช่แล้วแฟนคลับก็โอ๊ย
ขอโทษครับ 28 มกราคมนี้ได้ชมแน่นอนครับผม
ติดตามด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปเชียร์วันที่4เนาะตัวเองไปคนเดียว
โอเควันที่ 4 Love ใช่กับโครงการ นะครับผม Eduset Love Charity ขอบคุณครับ
อุ้ย
เขาโดนฝั่งหนูพอดีเลยอะ
เขาก็มองอยู่สมมติมองให้โดนฝั่งพี่ก็มองให้เจอฝั่งโบก็เจอ
มันฝั่งหนูเห็นไหมเนี่ยมันตรงฝั่งหนูพอดีเข้าหัวใจตรงหนูพอดีเลยเนี่ย
ฉันอยากจะรู้จริงๆว่ากบคิดมากไปเองหรือว่ามุมกล้องมันได้
ไม่กบ
มันยังไง
อยากจะถามว่ากบใช้สายตาวัดต้องไปวัดสายตาใหม่นะคะสายตากบอาจจะเอียงเกินไปก็ได้
คือกบไม่ได้ใช้ตาวัดกบใช้หัวใจวัด
เฮ้ย
ขอแหวะในอยสิหัวใจ
เอายังไงยังไงยังไง
เอาหัวใจมาเดี๋ยวนี้
อะไรอ่ะก็ขำๆอ่ะน้องกันน่ารักใจ
เออ ค่ะจำไว้ว่ากันน่ะของซีล่าเขาของพี่แจ๊ค
เฮ้ยของเพื่อน